เฮ้ยสองตัวพี่สองตัว
อ๋อก็
เฮ้ยอยู่ข้าง
เออ ผม
มามามา เฮ้ยขวา เฮ้ยซ้ายเอ้ยไม่เสียงมันหลอนๆวะ อยู่ข้างหน้าเลย หลังก็มีอุ้ย ทำไมมันลาดพลิกไปหมดแล้ววะ ฝั่งนี้มีระวัง
Marked a location.
เอาละแตก ขึ้นเลยขึ้นเลยน้อง โอ้ โดนตัวเดียวยิง
เต็มหน้าเลยครับ
เออ
ไม่ไหวนะ
โอ้ พี่เบอร์สามขึ้นให้รออะ
เออ
เออใครวะ
ทีมเดียวกันเปล่าวะ
ใครมันโอ้
ไม่ได้ โยนนะเออ
Marked an open door.
อืม ถ้าเดินคนเดียว เอ้ยหน้าผมมีคน หัวแตก เจ็บมาก บนเขามีว่ะ เขาหน้าเมือง เอาดิเอาดิ
ดิวดิว ดิวดิว ดิว
ครับแอดครับ
ดิวดิว ดิวของน้อยนะ ตั้งค่าเลย ปาเน็ต
เน้น
ปาระเบิด
ปาระเบิด
ว้าวไม่มีระเบิดนะ
ไอ้นั่นน่ะไอ้ตุ๊กตุ๊กอะ
แบบนี้
เร็ว
ใครโดนน็อกก็โง่ละอันนั้นอะ
เอ้ย
เอ้ย
ดิว
ดิว
ไปข้างหน้าดันมาละ ซ้ายมี
Marked a location.
น้อยล้ม
น้อยล้ม
ห้ามชุบ
ห้ามทุบ
นี่คือกฎ
โทษทีพี่ไม่ล้มน้อง
เนอะ
เฮ้ยหลัง ทำไมเสียงมันเบาๆจังวะ
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
เออ โอ้ นี่ก็
อยู่ข้างบนเขาเลยว่ะ
บนเขาขอเน้น
เจอละเจอละ ตรงนี้
Watch out!
มันเหลือสองตัวเองเอาได้นะ อุ้ยยิงบอทว่ะ บ้านนี้เลย
Watch out!
นี่เสียงเบาๆ นะ อุ้ยขวา
เอา
ขวาเจ็บมาก ขาดนัดเดียวเลย เดินขึ้นซ้ายได้นะมันหน้าตี้เดียวกันซ้ายตัวเดียว
Watch out!
ตรงนี้ตรงนี้ หลังคา
Watch out!
ใช่พี่มันอยู่บนหลัง
โอ้โห มันแม่งมุมโคตรดี อุ้ยหลังมันเข้า เฮ้ยตี้เดียวกันเหรอ อ๋อสองตัวแล้ว
ข้างหน้า เหมือนวิ่งออกซ้ายเลยพี่
Watch out!
เฮ้ย ไอ้เหี้ย อาร์ พี จี เกิน
โอ้ยเก็บหมดว่ะ
ขอบคุณดาวสองร้อยดวงด้วยนะครับ พี่เคนขอบคุณนะครับ
สู้สู้นะแอดที่มัดจำล่วงหน้าน่ะ
มัดจำมัดจำอะไรอ่ะ
ค่าหัว
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ๊ยหน้าตายอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ยากน้องเอาพี่ลงยากหน่อย
เพื่อนเราอยู่
เพื่อนเราอยู่
ฮัลโหลฮัลโหลมีคนอยู่ไหม
โหลโหลมีคนอยู่ไหม
ฮัลโหล
โหล
เขาไม่คุยกับ
มาเก็บน้อยๆ
เก็บ
ไก่
หน่อย
น้อยๆหน่อย
ไม่ไหวยากวะ โอ้ยนี่ก็มาดักผมอีก อะไรวันนี้อ่ะ
หมวกวงตก เยส อีกว่ะ
ซ้ายมี
วง
เจ็บนะ โอ้ยเย็ดแม่รัดกู อุ้ย แค่กล่องไม่มีแล้วว่ะ
เอ้ย เขาเปิดไม่ออก ฮัลโหลฮัลโหล
ว่าไงครับว่าไงครับ
มา
ว่า
ต่อยต่อย
ต่อยต่อย
เขาขอต่อย
ต่อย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 
เขาเหลี่ยมปะเนี่ย
เหลี่ยมปะเนี่ย
เหลี่ยมปะเนี่ย
อย่าห้ามเหลี่ยมนะห้ามเหลี่ยมนะครับห้ามเหลี่ยมนะครับ
ก็ไม่ช็อตว่ะ
เหลี่ยมเปล่า
เหลี่ยมเปล่า
ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยม
ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยม
ไม่เหลี่ยมนะ
ไม่เหลี่ยมนะ
อ่าเข้าไปแล้ว
ไปดิ
ไปดิวงเข้า
ทำไมเสียงมันช็อตช็อตวะ ใช่ปะทุกคนเสียงมันช็อตปะ เอาคุณดาวห้าสิบดวงกันนะครับพี่นะลาก่อน ขอบคุณนะครับที่ไหนวะ
ไม่ยิงไม่ยิง
ทำไมเสียงมันช็อตวะ
เสียงช็อตป่ะทุกคน
ช็อต
ช็อต
ใช่ปะ
ใช่
ใช่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลแป๊บหนึ่งนะ
เพื่อนนั้นนึงนะ
เพื่อนนั้นนึงนะ ตรงตรง
เสียงมันยังช็อตอยู่เลยวะ
เออ
เออช็อตอะ
ขอกินน้ำแป๊บ
ทิ้งปืน
ทิ้งปืน
ขอทิ้งปืนยังแต่ยังเหลือกระบอกหนึ่งอยู่เลย ใช่วะ เอากระเป๋านี่วะ
อุ้ยทำไมเสียงช็อตอะ
มาเริ่มแล้วครับมาดิ อี อี
ดูหมวย
ดูหมวยเฉย
โอ้ย อุ้ย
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 แพ้
เฮ้ยกระแตก อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดต่อยหัว
อุ้ย
เอ็น
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อ่า เสียงมันช็อตว่ะ นิดหนึ่งนะ